สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐมนต์ นิ่มพยานะคะ ตอนนี้พี่ฝึกงานอยู่ที่ OPD ค่ะ
อืมแล้วก็ ฝึกงานโรงพยาบาลอะไรคะ
ที่กรุงเทพพระประแดงค่ะ
โอเคแล้วตอนฝึกงานได้ไปทำแผนกอะไรมาบ้างแล้วเนี่ย
ก็มีแผนก ER ฉุกเฉินค่ะ มี IPD ผู้ป่วยใน แล้วก็ OPD ผู้ป่วยนอกค่ะ
อืมแล้วแต่ละแผนกการทำงานแตกต่างกันไหมคะ
ก็แตกต่างมากค่ะ ถ้าเป็นอย่าง ER ก็จะเป็นพวกผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉิน อาการโคม่า arrest ประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็น IPD ก็จะเป็นพวกไข้หวัดใหญ่ ฟลูเอ ค่ะ
อืมแล้วเราชอบแผนกอะไรมากที่สุดคะ
นอก IPD ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า IPD มันเวลามัน นี่กว่ามันทำให้เราไม่เหงาไม่เบื่ออะค่ะ
อืม
มันสนุกกับการทำงาน
อ๋อก็คือว่าแป้งชอบดูแลคนไข้แบบใกล้ชิดมากกว่าได้ทำงานตลอดเวลาไม่ต้องรู้สึกว่าว่างเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคแล้วมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่แล้วกำลังจะออกฝึกงานบ้างว่าต้องเตรียมตัวยังไง
ก็ให้น้องๆเรียนรู้อุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ แล้วก็ท่องศัพท์แพทย์เยอะๆ เพราะว่ามันใช้เยอะมาก ถ้าอยู่เป็น IPD อะค่ะ พี่ๆพยาบาลเขาก็จะเค้นหนักพวกศัพท์แพทย์เยอะมากค่ะ เพราะว่าเวลาเราคุยกับหมอคุยกับพยาบาลเราจะสื่อสารไม่รู้เรื่องอะค่ะ เวลาเขาพูดอะไรมาเงี้ยค่ะ เราจะงงแบบไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เวลาเขาถามเราตอบไม่ได้เขาก็จะดุให้น้องๆอ่านศัพท์แพทย์เยอะๆค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ น่ารักสุดๆ